สวัสดียามมื้อแลงนะคะ สวัสดีตอน 1 ทุ่มนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะยังไม่ได้เข้าหน้าหนาวนะคะ ยังอยู่ที่หน้าร้อนอยู่นะคะ อากาศก็ยังดีอยู่ค่ะทุกคน ฝนตกบ้าง แดดออกบ้างนะคะ วันนี้พี่หลีนะคะจะมาเก็บผักนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นโหระพาฝรั่งหรือเขาเรียกบาซิลิคุมเนาะ เอาไว้ทำพวกซอสเพสโต้นะคะ หรือว่าใส่แทนใบกะเพราก็ได้นะคะ เวลาเราจะผัดกะเพราใช่ไหม ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นผักแพ้วนะคะ พี่หลีเก็บไปแล้วนะ แล้วก็ให้เขาแตกยอดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ตอนแรกนึกว่าไม่สวย เอาไปมางามอยู่เด้ แล้วก็มีใบแมงลักนะคะ แต่ว่าไม่ใช่พันธุ์ไทยแท้นะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้เราไปซื้อมาจากร้านที่เขาขายต้นไม้นะคะ ขายดอกไม้เนาะ มันก็ไม่ใช่ไทยแท้เนาะนะคะ หว่านเมล็ดเพิ่มมันก็เกิดมาแค่นั้นนะคะ อันนี้ผักบุ้งนะคะ เก็บกินไป 2-3 รอบแล้วนะคะ ผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้ได้เม็ดมาจากเมืองไทยนะคะ ซื้อมา แล้วก็มีผักชี เอามาหว่านมันก็ไม่เกิดนะคะ ปีนี้ <laughs> แล้วก็มีฝั่งนี้ก็มีใบโหระพานะคะ อันนี้ปลูกเองเหมือนกันนะคะ ได้มาแค่นี้จริงๆ เนาะ แล้วก็มีแมงลักนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นโหระพาหรือแมงลัก น่าจะเป็นโหระพานะคะ พี่หลีเพิ่งหว่านล่าสุดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เอ้ย 2 อาทิตย์แล้วเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บผักนะคะ เพราะว่านี่เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ต้องรีบเก็บนะ เดี๋ยวมันแก่นะคะ เดี๋ยวต้นมันจะไม่สวยเนาะ มันจะได้กินได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะไว้ตรงไหนแล้วค่ะ ปีนี้คนปลูกเยอะมากเลยค่ะ ที่ทำงานก็เลยแบบว่าไม่อึดกินอะเนาะ เอ้ย ผึ้ง นี่ดอกไม้นะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวไปเก็บผักกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแมงลักก่อนนะคะ เก็บแมงลักก่อน หอมมากเลยค่ะ ขนาดแบบว่าไม่ใช่พันธุ์ไทยแท้นะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าไทยแท้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าอันนี้เราปลูกเองหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือตรงนู้นน่ะ เราซื้อมานะคะทุกคน แต่เราก็จะเก็บอันนี้ก่อนนะคะ หอมมากเลยอ่ะ หอม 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 เดี๋ยววันนี้นะคะ แมงลักนะคะพี่หลีจะเก็บใส่ถุงนะ เพราะว่า เดี๋ยวให้เพื่อนเอาไปกินนะคะ มันเยอะมาก นี่ถุงพลาสติกนะคะ ถุงใหญ่อยู่เด้ วิตัดก้านดีกว่า นี่มันขึ้นมาสูงนะคะ ไม่ต้องเด็ดยอดก็ได้เนาะ ตัดเอานะคะ อันนี้น่าจะประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ไม่ได้ตัด เพราะปกติจะแบบว่าอาทิตย์หนึ่งพี่หลีก็จะเก็บทีนึงนะคะ นี่ตัดก้านไปเลย ก้านยาวๆ แล้วนี่นะคะก็คือผลงานใบแมงลักพี่หลีนะคะ คือแบบ หอม ถึงแม้มันจะไม่ใช่แมงลักไทยแท้นะคะ แต่มันหอมมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็คือแบบเราไม่ได้เก็บมา2 อาทิตย์เนาะ แล้วฝนมันก็ตกอะค่ะ มันก็แบบยอดยาวอย่างนี้เลยสวยนะคะ นี่เรายังไม่ได้เล็มใบตรงนี้นะเนี่ย ขนาดยังไม่ได้เล็มตรงนี้นะคะ นี่แค่ตรงนี้เองนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนั้นอีกเนี่ยต้น2ต้นนะคะ คือแบบได้เยอะมาก เฮ้ย ไปค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเก็บใบบาซิลิคุมนะคะ ดูสิใบใหญ่มาก ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวบาซิลิคุมนะคะ ก็จะ เด็ดเอาไม่ใช้มีดนะคะ เพราะว่ามัน เด็ดง่ายนะคะ แล้วเราก็เอาแค่ยอดมันเนี่ย ปลอดสารเนี่ยเห็นไหมแมลงมากินนะคะ แต่ถ้าเจอหนอนนี่ฉันกรี๊ดนะคะ บอกไว้เลย แต่ดีนะคะ อย่างดีอย่างหนึ่งคือ พี่หลีไม่ค่อยมีทากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดินแบบ ทำสวนทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินที่เราซื้อมา แต่มีถามว่ามีไหมมันก็มีแต่เป็นตัวเล็กๆนะคะ มันไม่ได้น่ากลัวนะคะ พี่หลีเคยลงคลิป ทากนะคะ ที่มันเวลาฝนตกแล้วมันออกมาตามถนนอะแล้วมันไม่มีเปลือกอะเข้าใจปะ เวลาเรา บางทีหอยทากใช่ไหมเราก็จะชินกับการแบบเป็นวงกลม ใช่ไหมเป็น เปลือกด้านหลังกลมๆใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบมันมีแต่ตัวไง แล้วมันจะออกมากินผักที่คนปลูกไว้ในสวนนะคะเนี่ยศัตรูพืชตัวฉกาจเลยนะน่ะกินทุกอย่างค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเก็บผักก่อนนะคะมัวแต่โม้เดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญ อย่าเฝ้ารำคาญนะ นี่นะคะแค่จุ่มนี้จุ่มเดียวนี่นะเห็นไหม ยังเต็มจะเต็มแล้วเนี่ยโอ้โห ป๊าดมาดูจุ่มนี้ค่ะคือแบบว่า เขาสวยมากสวยจนเราไม่อยากจะเก็บนะคะแต่ถ้าไม่เก็บถ้ามันออกดอกมาก็คือมันจะแก่ แล้วอายุการใช้งานมันก็จะสั้นนะคะแล้วมันก็จะตายดังนั้นเราต้องรีบเก็บแต่ใบเขาสวยมากโอ้ยนอนอสีอ่อนแห้ง มาค่ะเราจะเริ่มจากตรงนี้กัน คือมันสวยอะ ไม่อยากเก็บเลยอยากปลูกแบบประดับนะคะแต่ว่ามันสวย มันต้องเก็บไม่เก็บไม่ได้เดี๋ยวมันแก่ บอกพูดพี่หลิพูดมาก เก็บไป อ่ะเก็บก่อนนะถ้างั้น เสร็จแล้วนะคะเก็บหมดแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะผลงานพี่ลิวันนี้นะคะผักบุ้งจีนแมงลักอันนี้ก็จะมีโหระพากับแมงลักผสมกันนะคะอันนี้เราจะให้เพื่อนอันนี้เราจะเอาไปกินเองแล้วก็มีใบบาซิลิคุมนะคะหรือกะเพราฝรั่งนะคะ ตอนนี้ก็เกรียนแล้วนะคะทุกคน เหลือแค่ ผักแพ้วนะคะเราจะยังไม่เก็บเขาเนาะเพราะว่า มันไม่รู้จะไปทำอะไรกินนะคะไม่รู้ว่า มีเพื่อนๆคนไหนเขาอยากได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาแค่ใบ แมงลักไปให้เขาก่อนเนาะ นี่แหละค่ะผลงานพี่หลีของวันนี้นะคะความสุขเล็กๆนะคะ ของชีวิตนะคะสาวไทยไกลบ้านเนาะปลูกผักริมระเบียงนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยมันมีความสุขจริงๆนะเวลาเราแบบปลูกผักแล้วเราเห็นผลผลิตของเราแบบงอกงามอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนาะเดี๋ยวถ้า มันโป่งใหม่ไอ้ยะมันเกิด <laughs> มันแตกยอดขึ้นมาใหม่เดี๋ยวจะพามาอัปเดตอีกทีนึงนะคะหรือแม้ตอนที่กระทั่งเราจะย้ายต้นกล้านะคะมาใส่กระถางนี้หรือว่าตรงนี้เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะขอ ลาไปด้วยผักงามๆบนโต๊ะนี้นะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย